สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pick Happy Time แม่บ้านประยุกต์ค่ะ วันนี้เราจะมาทำตำน้ำพริกกันนะคะตำน้ำพริกปลาร้าค่ะ น้ำพริกปลาร้าปลาจ่อมแซลมอนนะคะ วัตถุดิบของเราวันนี้ก็มีปลาร้าค่ะ ปลาร้าแซลมอนที่ทำไว้นะคะ แล้วก็มีพริกค่ะ พริกหนุ่มเราจี่สุกแล้วนะคะ เอาเข้าไมโครเวฟแล้วก็เอามาใส่กระทะนาบให้สุกอีกทีหนึ่งค่ะ แล้วก็มีพริกจินดาด้วยค่ะ สุกแล้วก็มีกระเทียมหัวหอมที่ทำสุกแล้วเรียบร้อยนะคะ เอามานาบกับกระทะสุกเรียบร้อยค่ะ ปลาร้าที่สุดแสนอร่อยของเราที่เราทำเองค่ะ ปลาร้าปลาจ่อมแซลมอนนะคะ แล้วก็มียอดอ่อนๆของกระเทียมป่าค่ะ ใบกระเทียมป่า แล้วก็มีมะเขือเทศค่ะ เอาเข้าไมโครเวฟสุกเรียบร้อยแล้วนะคะและนี่ก็คือใบกระเทียมป่าค่ะ ที่ปิ๊กไปเก็บมาของใหม่ของปีนี้นะคะ เก็บมาครั้งแรกของปีเลยค่ะ อ่อนมากๆเลยค่ะ ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะ ขุดเอาตรงข้างล่างก้านขาวๆ เขาจะติดดอกขึ้นมาด้วยค่ะ ดอกเขายังอยู่ใต้ดินอยู่นะคะเพื่อนๆ เวลาเพื่อนๆไปเก็บต้องระวังนะคะ เพราะว่ามันจะมีคู่แฝดค่ะ คู่แฝดของเขาใบเขาจะกลมๆ ก็คือดอกมูเก้นะคะ เขากินไม่ได้นะคะ ถ้ากินก็เป็นพิษเลยค่ะ ส่วนปลาร้านี่เราเอาเข้าเตาอบไมโครเวฟให้มันสุกก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอามาใส่ตำน้ำพริกกันค่ะ และนี่ก็คือใบกระเทียมป่าค่ะ ใบเขาก็จะเป็นลักษณะยาวๆแบบนี้นะคะนี่ค่ะ นี่ก็คือปลาร้าค่ะ ปลาร้าที่เราเอาเข้าไมโครเวฟสุกแล้วนะคะ เขาจะเป็นเนื้อเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยค่ะ ที่ปิ๊กทำไว้ ปิ๊กเอาปลาร้า เอาปลาแซลมอนมาตัดเป็นชิ้นใหญ่ๆ แล้วก็เอามาหมักเป็นปลาร้าปลาจ่อมค่ะ วิธีหมักของเราก็คือเราเอาใส่น้ำปลาแล้วก็ใส่น้ำมะนาวนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเอาไว้สักประมาณ 1-2 คืน เสร็จแล้วค่อยเอามาใส่น้ำปลาร้าค่ะ แล้วก็หมักต่อไปอีกประมาณ 1-2 อาทิตย์นะคะ อร่อย
พอแล้วนะคะ เทน้ำร้อนออกค่ะ แล้วเราก็ล้างด้วยน้ำเย็นนะคะ กลิ่นจะไม่แรงค่ะ
ส่วนในถ้วยเล็กๆนี้ก็เป็นปลาร้าที่เหลือนะคะ ปลาร้าสุกที่เหลือเราก็เอามาซอย กระเทียมหัวหอมพริกแล้วก็ใบกระเทียมป่าใส่ เสร็จแล้วเราก็บีบน้ำมะนาวใส่ลงไปนิดนึงค่ะ เติมชูรสนิดนึง
น้ำมะนาว
ก็เป็น ยำปลาร้าจ่อมนะคะ แล้วเราจะเอามากินคู่กันกับ น้ำพริกปลาร้าไข่ต้มแล้วก็ใบกระเทียมป่าลวกค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆน่ากินไหมคะ
ปลาร้านี่สุกแล้วนะคะเพื่อนๆ
ปลาร้าแซลมอน ปลาร้าจ่อมนะคะที่ทำไว้ อันนี้เอาเข้าไมโครเวฟ3 นาทีนะคะ สุกแล้วนะคะ เราก็เติมมะเขือเทศลงไปค่ะ ซอยซอยซอยให้เป็นชิ้นนิดหนึ่งนะคะ เพิ่มความอร่อยค่ะ
อันนี้ก็จะมีกระเทียมหัวหอม ยอดกระเทียมป่าแล้วก็น้ำมะนาวแล้วก็มะเขือเทศใส่ชูรสนิดหน่อยค่ะ น้ำปลาไม่ต้องใส่เพราะปลาร้าก็มีความเค็มอยู่แล้วนะคะ
ก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ น้ำพริกปลาร้าปลาจ่อมแซลมอน แล้วก็ยำปลาร้าจ่อมแซลมอน น่ากินไหมคะ กินกับไข่ต้ม แล้วก็ หมู แล้วก็ผักกระเทียมป่าลวกค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆ คุณผู้ชมทุกท่าน นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ ปลาร้าจริงๆ ไม่มีจริง ไม่มีเจือปนน้ำมะขามน้ำอะไรสักอย่างค่ะ ปลาร้าจริงๆเลยค่ะ อร่อยมากนะคะ ไม่มีสิ่งเจือปนน้ำกระเทียมดองน้ำมะขามไม่มีเลยค่ะ เป็นปลาร้าจริงๆจ้า
ถ้าลวกแล้วมันจะไม่ค่อยขืนนะคะเพื่อนๆ ถ้าไม่ลวกมันจะแบบกินเยอะไม่ได้ค่ะ มันจะเป็นคล้ายๆกระเทียม มันจะเฝื่อนลิ้น มันจะไม่เสียนะคะ มันเป็นปลาร้าค่ะ อิ่มละ นี่ค่ะเพื่อนๆกับข้าวก็เหลือ ปลาจ่อมปลาร้าแซลมอนจ่อม ก็เหลือค่ะ น้ำพริกก็เหลือไข่ต้มก็เหลือ เดี๋ยวพรุ่งนี้กินต่อค่ะ หาอย่างอื่นมากินแก้มด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ อร่อยมากเลยปลาร้า นัวนัวมากเลยค่ะ อร่อยมากเลยสูตรนี้ปลาจ่อมแซลมอนปลาร้าจ่อม สุกแล้วนะคะ เราเข้าไมโครเวฟสัก3 นาทีค่ะ แล้วก็เอามายำ อยากกินกับมะม่วงจังเลยเนาะ มะม่วงเบาเนาะ โอ้ ถ้าจะอร่อย เค็มๆมันๆ ค่ะ สำหรับวันนี้กินข้าวกับน้ำพริกปลาร้า ผักใบกระเทียมลวกก็จบแล้วนะคะ กินอิ่มมากๆค่ะ อร่อยค่ะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆการรับชมคุณผู้ชมทุกท่านเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้ววันหน้ามีอะไรดีๆก็จะเอามาให้คุณผู้ชมได้ชมอีกนะคะ เพื่อนๆทุกคน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย Thank you for watching. See you again next time. Bye bye. Love you guys. รักทุกคนค่ะ